สวัสดีค่ะ พี่เจขวัญนะคะ ตอนนี้ประจำการอยู่ใน Lovelympic Rally TC นี้เป็น TC ที่ 2 นะคะ ที่นี่ก็คือพระนครคีรี หรือว่าเรียกว่าเขาวังนั่นเองนะคะ ก็ขวัญนอกจากจะมาอยู่ประจำ TC แล้วก็แจกบัตรเดี๋ยวก็จะมี cable car ขึ้นไปดูข้างบนกันด้วยมีพิพิธภัณฑ์อยู่นะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวดูนิดนึง นี่เรามีเกมอยู่เป็นบาสเกตบอลนะคะ ให้ชูตไม่ลงก็หักแต้มไป มันไม่เร้าใจเท่าไหร่ อันนี้ค่ะเร้าใจมาก คือส่วนใหญ่แล้วณวันแต่งงานภรรยาครึ่งหนึ่งน้ำหนักของวันนี้นะคะ <laughs> ก็เป็นการเช็คดีกรีกันอีกครั้งหนึ่งว่า10 กว่าปีผ่านไปยังยกภรรยาคุณไหวเหมือนวันเข้าหอหรือไม่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวชมภาพกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงกลางคืนครับกับ The Wedding Dream ครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราได้เป็นเจ้าสาวที่โปงบานฟุ้งเฟิงแล้วก็ผมเปรี้ยวที่สุดในโลกด้วยนะคะ
นี่ถ้าเจอพี่แนนแบบนี้ก่อนเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ ผมยังเป็นเด็กอยู่เลย
20 เลยเหรอ 10 กว่าปีก็แล้วกัน
20 เลยพี่ อ้าวโห
คืนนี้เราจะได้เห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวมารวมตัวกันเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วอะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึงครับพี่เขาบอกว่าให้แต่งตัวเป็นแบบว่า
ทำไมคะ
Wedding Dream ใช่ไหมครับ แต่เราสองคนนี่คือชุดอยู่บ้าน
ชุดนอนค่ะ
พี่แนนชุดนอนปะ
นอนอย่างนี้
ของอาร์มนี่คือตอนเช้าตื่นมาจ็อกกิ้งชุดนี้โอ้โห
ใช่ เดี๋ยว
เยอะกันไปไหน
เราไปรอดูดีกว่าว่าคุณผู้ฟังของเราจะแต่งตัวยังไง แล้วก็ที่สำคัญเรามีเป็น backdrop ที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายภาพที่นี่เพื่อพรุ่งนี้เราจะได้ปริ้นภาพ
คือ
wedding สวยๆให้เขาก่อนกลับบ้านด้วย
เห็นแล้วเนี่ยเหมือนกับบรรยากาศของเราเหมือนกับมางานแต่งงานเลยอ่ะแล้วก็เราเป็นเจ้าภาพจัดแต่งงานหมู่
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เราเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะนะคะ
โอ้โห
ควงน้องค่ะคืนนี้ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศกันครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็คือทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับชาย ก็เป็นที่พึ่งเป็นอนาคตสำหรับชายแล้วก็ ฝากชีวิตชายเองไว้กับเขาด้วยเหมือนกัน
พี่ชายเป็นคนที่กี้อยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าพออยู่กับเขาแล้วรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะเจอปัญหาอะไรแล้วก็แก้ไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็เขาเป็นคนที่กี้อยู่แล้วด้วยกี้รู้สึกว่า เหมือนชีวิตจะดีขึ้น จริงๆ
หว
หวานไหมล่ะ
เราพยายามเต้นตามเธอ เมื่อเธอน่ารักเกินไร ปฏิเสธอย่างไร เมื่อรักเธอทำไม่ตัวเล็กก็ว่าแอบ ตัวเล็กบอกว่าหนูก็อยากเต้นแต่หนูไม่มีพื้นที่แล้วจริงๆครับ ต่อหน้าทุกคนที่นี่ที่ Lovelympic Rally ถ้าผมถามว่าคุณรักเขาไหม คุณจะตอบว่ายังไง
รักครับ แล้วก็จะรักตลอดไปด้วยครับ จะถามว่า แต่งงานกันไหม ตกลงจะแต่งกับเราไหม
ถ้าเกิดว่า คิดว่ามั่นใจแล้ว กล้าขอก็กล้าให้
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.
อาจจะมีฝนตกเป็นพายุหรือลมลอยตัวอยู่แค่ไหนไม่เคยเดินทางตามหา ไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง